สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็นำตัวปืนนะครับ Taurus TS9 กระบอกนี้นะครับมาลองทำรีวิวดูจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยนะครับโอเค ปืนกระบอกนี้ปลอดภัยนะ ปืนตัวนี้นะครับเป็นปืนที่เรียกว่าค่อนข้างใหม่นะครับเพราะว่าเปิดตัวเนี่ยช่วงปลายปีคศสองพันสิบเจ็ดนะประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับตัวย่อ ที เอส นะครับตัวนี้เนี่ยมาจากคำว่า Taurus Tiger นะหมายถึงว่าเป็นระบบจุดระเบิดด้วยเข็มแทงชนวนเนี่ยแบบพุ่งกระแทกโดยตรงไม่มีนกสับนะ แมกกาซีนได้มากับตัวปืนเนี่ยจุได้จำนวน สิบเจ็ด นัดให้มา สาม ตัวนะครับเรียกว่าเป็นปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรเนี่ยลูกดกนะมากๆนะครับ สิบเจ็ด นัด นะ นี่จับถือก็เหมาะมือนะครับมากๆทางด้านขวาของตัวปืนนะครับก็บนสไลด์นี่ก็จะมีตัว front serration นะครับด้านหน้านะไกก็เป็นแบบคล้ายๆกับปืนกล็อกนะสองชั้นนะครับ ไกเป็นแบบกึ่ง double คือเมื่อขึ้นลำแล้วเนี่ยเข็มจะง้างไม่สุดนะเมื่อทำการเหนี่ยวไกมันจะมีช่วงว่างเนี่ยสั้นๆนะครับเล็กน้อยแล้วก็จะหลุดคมนะเรียกว่าปล่อยให้เข็มพุ่งลงไปนะครับตรงนี้พิเศษมากๆทำให้เรื่องของการลั่นไกเนี่ยเป็นไปได้อย่างค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ง่ายนะครับ ตัวนี้เป็น backstrap นะครับให้มาสี่ขนาดเลยนะเรียกว่าตั้งแต่มือเล็กนะครับมือขนาดกลางมือขนาดใหญ่ก็เปลี่ยนใส่ได้นะครับมีความพิเศษนะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยครบครันมากๆนะครับ ปืนกระบอกนี้ออกแบบมานะครับเน้นที่เรื่องของความบึกบึนแข็งแรงทนทานนะครับโอเค ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของตัวปืนกระบอกนี้นะดูที่มิตินะครับสักนิดหนึ่ง นะจะมีความยาวนะครับโดยตลอดของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเซนติเมตรนะยาวตลอดนะครับมีความสูงของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนแล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามเซนติเมตร นะครับความยาวลำกล้องของปืนกระบอกนี้อยู่ที่ สี่ นิ้วนะจริงๆก็คือ สี่จุดหนึ่ง นิ้วนะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ กรัม นะก็จะมีช่องคลายปลอกนะครับอยู่ด้านข้างของบนสไลด์ นะครับเรียกว่าออกแบบพิเศษมากๆนะ ปุ่มปลดแม็กก็ใช้ได้ทั้งขวาแล้วก็ซ้ายนะครับได้ทั้งสองมือเลยนะ มี safe หน้าไกนะครับอยู่เหมือนกับปืนกล็อกแล้วก็มีระบบห้ามไกนะครับอยู่ที่ตรงโก่งไกนะโอเคที่เหลือก็เดี๋ยวลองทดสอบนะครับในการยิงดู
ครับผมต่อไปนะครับจะลองทดสอบกลุ่มกระสุนนะครับปืน Taurus TS ไนน์ กระบอกนี้นะครับดูนะครับว่ายิงแล้วเนี่ยมันจะให้ผลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับโอเค อ่ายืนยิงสักประมาณเจ็ดหลานะครับ ไม่ไกลมาก นะ เดี๋ยวดูเรื่องของแรง recoil นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่ตัวกลุ่มกระสุนนะว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ โอเคยิงเป้าขวามือ พร้อมนะครับ รอดูนะ โอเคยิงจบนะครับปืนปลอดภัย นะเรามาดูนะครับตัว ที เอส ไนน์ นะครับกระบอกนี้นะโอเค ดูกลุ่มกระสุนนะครับระยะประมาณสักเจ็ดหลานะตัวนี้จะไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ลึกมากนะครับแต่แล้วเนี่ยมันจะมีช่วงนะครับสั้นๆนิดเดียวนะก็ถือว่าทำให้ยิงได้ง่ายขึ้นนะครับตัวนี้ นะกลุ่มแน่นๆนะครับเดี๋ยวยิงอีกชุดหนึ่งนะครับเป้าทางด้านซ้ายมือนะ โอเคนะครับยอดเยี่ยม ไปนะครับชุดที่สองนะครับยิงห้านัดนะครับกับตัว ที เอส ไนน์ เทารัสกระบอกนี้นะครับระยะต่อสู้เลยนะประมาณเจ็ดหลานะครับ ชุดที่สองนะครับเป้าทางด้านซ้ายมือ พร้อมแล้วนะครับเริ่มยิง ยิงจบนะครับปืนปลอดภัย โอเคนะครับ เขียนรูปนะครับปืนปลอดภัยนะ ดูที่กลุ่มกระสุนกันมา มาเลยนะครับ ชุดที่สองนะ ตัวปืนเนี่ยถ้าเผื่อว่าเล็งแบบไม่ได้แก้นะครับถ้าไม่ได้แก้เนี่ย เล็งจี้ไปตรงนี้นะครับมันจะตกที่ทางด้านซ้ายมือนะ นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งแต่ชุดที่สองเนี่ยผมปรับแก้นะครับที่ตัวเองนะก็เล็งนะครับเผื่อมาที่ทางด้านขวาเล็กน้อยนะครับกลุ่มเนี่ยมันก็เลยย้ายนะครับมาอยู่ตรงกลาง นะให้ความแม่นยำนะครับที่สุดยอดจริงๆนะครับตัวไกลพิเศษนะต้องลองยิงดูนะครับไกลเนี่ยมันตื้นมากนะไม่ลึกเลยนะครับไกลตื้นๆเลยแต่แล้วก็นิดเดียวลั่นเลยนะเพราะนั้นก็ทำให้เรื่องของการปั้น X เนี่ยเป็นไปได้โดยง่ายนะครับสุดยอดนะครับปืนกระบอกนี้ โอเคต่อไปนะครับน้องมิ้งเป็นผู้ร่วมทดสอบนะครับตัว ที เอส เก้า นะครับแล้วเริ่มยิงนะครับ โอเค ลองดูนะครับเรื่องของแรง recoil กับปืนกระบอกนี้นะผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ เยี่ยมเข้าตรงกลาง X เลยนะครับปืนขัดเนื่องจากว่ากำไม่แน่นพอนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ ไม่ขัดลุยอยู่นะครับอันนี้ เคลียร์ไปนะครับ ขออนุญาต โอเคอ่าพร้อมนะครับต่อไปอีกนัดหนึ่งยิงได้เลย ลงตัวไปข้างล่างนิดหนึ่งโอเค เยี่ยมนะครับ ขาดอยู่นะครับอ่าโอเค ไม่เป็นไรฮะ อ่ะ เนื่องจากว่าตัวปืนเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็มือน้องมิ้งเนี่ย อาจจะต้องกำนะครับให้แน่นขึ้นอ่ะพร้อมแล้วนะครับนัดที่สามครับ โอเคเข้าที่เดิมนะครับเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมนะโอเคไม่เป็นไรฮะ ครับอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง โอเคนะฮะจับแน่นๆนะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิง เล็งช้าๆนะครับเหมือนเดิม สุดยอดนะครับโอเคขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับปืนปลอดภัย นะ โอเคปืนปลอดภัยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูที่กลุ่มกระสุนนะกับน้องมิ้ง ยิ่งยิงยิ่งดี สุดยอดมากๆนะครับโอเคขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น ทำไมยิงได้ขนาดนี้ <laughs> คือยิงเก่งมากอะตั้งแต่ลูกโม่แล้ว นะเป็นไงฮะความรู้สึก
ก็หนักขึ้นค่ะหนักขึ้นจากตัวเมื่อกี้ค่ะ
หนักขึ้น ใช่ครับแล้วสังเกตปรากฏว่าเอ่อมันจะมีการติดขัดนิดนึง
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เนื่องจากว่าการการจับถือนะอาจจะยังไม่ถนัดเท่าที่ควร
ค่ะ
ก็ปรับแก้ได้
ค่ะ
นะครับแต่เรื่องของการเล็งนะครับเรื่องของความความแม่นยำเนี่ยไม่ต้องพูดถึง นะครับอยู่ตรงนี้เลย นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนิดหนึ่งปึ๊บอ่ามาดูซิ นี่คือกลุ่มกระสุนของน้องมิงนะครับนี่ สุดจริงๆนะบอกเลย ที เอส เก้า นะครับ เยี่ยม โอเคต่อไปนะครับเป็นคลิปทดสอบของพี่วัดนะครับกับปืน ที เอส ไนน์ เทารัสกระบอกนี้นะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง ระยะทำการเลยประมาณเจ็ดหลา โดยประมาณนะครับ เป็นค่ายเทารัส นะ ที เอส ไนน์ นะครับ โอเค สองนะครับซ้อนดูนะครับอยู่ที่เดียวกันเลย สามนะครับกลุ่มใกล้กัน สี่นะครับ ห้าเรียบร้อยนะครับโอเคปืนปลอดภัยนะครับเคลียร์ปืน ปืนสไลด์นะครับโอเค ปืนปลอดภัยนะครับโอเคขออนุญาต อ่ะไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับมา ผมจำลำดับที่วัดได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตรงนี้ก็คือซ้อนรูกันนะครับสัมภาษณ์ผู้ยิงนิดนึงครับ
ครับ
เป็นไงครับเรื่องของไกดีกว่า ไกปืน
ไกปืนคมมาก แล้วก็หลุดเซียได้เร็วมาก เป็นปืนที่ดีครับ
ครับ
ครับ เป็นดีที่มากดีมากครับ
ก็ยัง ยังไม่หลุดวง
อ่า ไม่หลุดวงแน่นอนครับ
ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวชุดที่สองนะครับ ผมว่าพี่วัดเนี่ยยิงดีขึ้นแน่นอน
ครับผม
นะครับ ผมมั่นใจ
ครับ
สร้างแรงกดดันนิดหนึ่ง
อ่าลองดูอีกลองดูครับ
ลองดูนะครับที่เป้านี้นะกับปืน ที เอส ไนน์ นะครับโอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่วัดครับผมครับครับ เป็นชุดที่สองของพี่วัดนะครับ ที เอส ไนน์ Taurus กระบอกนี้ เป้าทางขวามือนะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิง เล็งจี้ตรงกลางเลยนะครับ เยี่ยมนะครับ สอง สามนะครับ ห้านะครับ โอเค ยิงจบนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ โอเค ค้างไหมครับ เดี๋ยวพอ แต่ โอเคครับ
อ๋อครับ
โอเค ไปดูกลุ่มกระสุนกัน ก็ออกมานะครับ ประมาณนี้พี่วัดผู้ยิงนะ สัมภาษณ์หนะครับ เป็นไงบ้าง
ไกมันหลุดเร็วเร็วมาก
เร็วมาก
ไกหลุดเร็วมากคือ
ผมเข้าใจเลย
พอเลงปุ๊บ แตะลั่นเลย
อืม
ก็เลย
ก็เลยหลุดออกมา
ครับผม
เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะต้องเอ่อเลี้ยงศูนย์เอาไว้ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักไก
ครับ ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าพอเราเพิ่มน้ำหนักนิดเดียว
ครับ
มันเลยหลุดออกมา
ครับอันนี้ปืนเดิมๆหรือเปล่าครับ
ปืนเดิมๆ
ปืนที่ดีครับ
หลุดคมได้ดีมาก
ครับ
นะโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับครับครับ ต่อไปนะครับ เป็นคลิปทดสอบของพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ น้องเส เราทดสอบเนี่ยโดยใช้ลูกจริงนะครับ Full Metal Jacket นะ เอฟ เอ็ม เจ ในการทดสอบนะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิง ดูเรื่องของแรง recoil นะครับ โอเค ยิงจบปืนปลอดภัยนะครับ ดูที่กลุ่มกระสุนกันนะ กับการยิงครั้งแรกนะครับ ที เอส ไนน์ โอ้โห
กลุ่มนี้นะครับ
กลุ่มนี้เลยนะครับ
นี่จับครั้งแรกไม่ได้ซ้อมเลยครับกลุ่มนี้
ห้านัด
ถือว่าเยี่ยมมากครับ
ถือว่าเยี่ยมมาก อ่าพร้อมนะครับ เดี๋ยวลองยิงนะครับ ที เอส เก้า นะครับ ที เอส ไนน์ นะเทารัสนะครับกระบอกนี้ระยะสุดสนามนะครับ ไปตรงนู้นนะครับไกลๆใส่ไปนัดเดียวนะครับ มีความมั่นใจในตัวปืนมากว่าจะยิงโดนนะหรือเปล่านะครับลองดูนะ อ่า ไม่พลาด นัดเดียว ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับปืนกระบอกนี้ อีกบททดสอบหนึ่งนะครับของปืน ที เอส ไนน์ เทารัสกระบอกนี้ครับก็จะยิงเพจเหล็กนะระยะประมาณสักสิบเมตรนะครับโดยประมาณนะโอเคนะครับสามนัดสามเป้าใช้ลูก Full Metal Jacket นะครับ เอฟ เอ็ม เจ มาเลย พร้อมนะครับเรียงจากซ้ายไปขวา โดน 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 ครบสามนัดนะครับ วันนี้เราทดสอบตัวปืนเนี่ยค่ายเทารัสนะครับผมรู้สึกว่าเป็นปืนที่อีกหนึ่งยี่ห้อเนี่ยที่มีคุณภาพเนี่ยดีพอสมควรครับแต่ว่าขาดโอกาสในการที่จะนำเสนอนะหลายๆตัวเนี่ยผมยิงเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าดีมากๆนะครับมันจะมีจุดดีจุดเด่นนะครับแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อนะถ้ายังไงนะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยลองเปิดใจดูนะในเรื่องของปืนเทารัสนะครับนะแบบเนี้ยผมรู้สึกว่า อ่าเป็นปืนที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็น่าใช้อีกหนึ่งกระบอกนะวันนี้ก็ยิงทดสอบนะครับตัวปืนเทารัสเนี่ยทั้งหมดสี่รุ่นนะสี่แบบนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณประเวศไปอย่างสูงนะครับครับผมคุณประเวศเนี่ยเป็นผู้ที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับก็คือมาจากทางห้างปืนเนรมิตนะนำตัวปืนนะครับยี่ห้อเทารัสเนี่ยมาให้ทีมผมเนี่ยทดสอบนะครับโดยเฉพาะนะครับไอ้เจ้าตัวเนี่ยเป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากคุณประเวศมีแผนจะนำเข้าไปไหมฮะสัมภาษณ์นิดหนึ่ง
มีครับมีครับในเดี๋ยวเดี๋ยวกลางปีนี้เราจะเปิดจองอยู่ครับ
อ่า กลางปีนี้นะครับจะเปิดจองนะครับเพื่อนสมาชิกรอนะครับนะรอคอยนิดหนึ่งนะถ้าสมมติเขารอแบบโหอยากมากเลยทำไงฮะลงชื่อจองได้ได้ไหมฮะ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
ได้นะครับโอเคนะเตรียมเลยครับมีหลายสีมากนะตัวนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณไปยังตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากนะครับครับผม โอเค